เนี่ยมาถามเรื่องหัวใจมันดูเหมือนฉันสวยอะฉันไม่ได้อยากให้คนด่าว่าฉันสวยเพราะฉันไม่ได้สวยฉันแรด
เรื่องความรักที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเราคุยกับรุ่นน้องนักแสดงช่องมากสี
เรื่องของ เอาจริงๆ เอาจริงปะ ไม่ โสดครับ
โสดแต่คืออันนั้นคือคุยกัน
มะอามผัวทิพย์ฮะผัวมโนมะตูมเท่ากับมโน <laughs> ชอบอันนี้มาก แต่เมื่อเมื่อก่อนคนด่าเจ็บปวดเดี๋ยวนี้คนด่าแล้วอะอยากแชร์อะอยากแชร์ด้วยมันตลกแต่จริงๆคือ ตูมมีคนคุยเยอะอยู่แล้วครับมันไม่ใช่แค่แบบคนในวงการนอกวงการมันก็มีคุยปกติแต่คือเราไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษอยู่แล้วครับผมแต่ว่าใครที่มีข่าวกับเราขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ตูคิดว่ามันเป็นเรื่องขำๆด้วยตอนแรกจริงๆทุกคนไม่ขำหรอเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ดแล้วแบบมาสัมว่าอุ้ยเหมือนได้พระเอกมันดูเหมือนสวยมากเลยมั้งผมยาวไปถึงนี่อรุณอมรินทร์แล้วข้างหน้า
ไม่ทุกคนคิดจริง
เออมันตลกอ่ะคือเราเรามองว่าอย่าไปคือเสพข่าวบันเทิงให้มันบันเทิงอย่าไปจริงจังอย่าไปขุดอย่าไปนู่นอย่าไปนี่ตูมยอมให้คนด่าว่าแบบว่าด่าตูมมาด่าได้แต่อย่าไปด่าคนอื่นที่มามาเกี่ยวข้องเพราะว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเราพูดของเราเองคนเดียวเราคิดไปเอง
แต่ล่าสุดมีข่าวเมาส์นะ
อะไรอีกเมาส์มาให้หมดขึ้น
ว่าผู้ชายคนนั้นคือน้องพี่เชียร์
หรอ อันนี้เซอร์ไพรส์นะเพราะว่าไม่ได้รู้เรื่องมาก่อน
อ่า
มั่วปะเนี่ย
จริง
หรอหรอหรอ
เราสนิทกันไหม
กับเชียร์สนิทครับ
กับน้องเขาละค่ะ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวเหมือนเนี่ยแล้วคนจะต้องด่าว่ามะตูมออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคุยกับคนนั้นคนนี้ฉันไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไม่จ่อแล้วมาถามแบบนี้แล้วให้ตอบไปยังไงโอเคฟังขอพูดที่อีจันบันเทิงนะฮะ
ค่ะ
ตูมกับน้องชายของน้องเชียร์เคยเจอกันแค่ครั้งเดียวคือวันนั้นเชียร์ไปถ่ายรายการแล้วตูมไปถ่ายรายการด้วยแล้วน้องเขามาแล้วปรากฏว่าน้องเขาน่ารัก
อืม
อ่ะเขาน่ารักเราก็เลยไปเล่นกับเขาแล้วพอไปเล่นปุ๊บเหมือนแฟนคลับอ่ะเขาก็แอบถ่ายภาพมาแล้วก็ปล่อยภาพลง
เราเลยแอล อืม
Twitter ว่าอุ๊ยมันยังไงมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือหอมกอดจูบ
แต่ก็อืม
มือ ทำต่อหน้าแม่เขาครับแต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นครับผม
มีไลน์อะไรกันไหมคะ
เอ้ยนี่เรื่องส่วนตัวตูมไม่ต้องตอบ
อ่า
เออตูมจะมีลายใครไม่มีลายใครมันมันเป็นสิ่งของตูมอยู่แล้วแต่ว่าตูมกับน้องเชียร์ไม่ได้มีอะไรกันครับ
อืมยืนยันไม่มีอะไร
ต้องยืนยันอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวยืนสิ่งที่น่ากลัวของวงการนี้คืออะไรรู้ไหมถ้าไม่ปฏิเสธถ้าปฏิเสธแล้วมันมีอะไรออกมามันดูเหมือนเราโกหกแต่ถ้าเกิดเราไม่พูดเท่ากับเรายอมรับ ตอนนี้ตูมยัง confirm ว่าตูมโสดครับจีบได้เลยครับได้ทุกวงการเลยฮะ
ผู้ชายในสเปคเราเป็นยังไง
ใครก็ได้ ใครก็ได้ที่เป็นคนรับหมด <laughs> ล้อเล่น <laughs> ไม่จริงๆตูมไม่แต่เอาจริงๆผู้ชายในสเปคตูมตูมไม่เคยตั้งสเปคอยู่แล้วขอให้เขาคุยกับเรารู้เรื่องเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมาถามเรื่องหัวใจมันดูเหมือนฉันสวยอะฉันไม่ได้อยากให้คนด่าว่าฉันสวยเพราะฉันไม่ได้สวยฉันแรด
แต่มีพายกระซิบนะว่าพี่หนิงปณิตารู้ว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร
อีพายคนนั้นคืออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เราปรึกษาพี่หนิงหรือเปล่า
เอาจริงๆนะเวลาที่อันนี้ไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วเนาะเวลามีคนมาด่าว่าใครคนอย่างอีมะตูมใครจะมาเอาใครจะมาคุยด้วยจะในวงการนอกวงการจะเป็นพระเอกจะเป็นพระรองอะไรก็แล้วแต่ใครจะมาคุยมึงมโนไปเองเวลาใครมาด่าเราแบบเนี้ยเราเฉยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเพื่อนที่สนิทกับเราอะ ทุกคนเวลาเราคบใครหรือเราคุยกับใครเราพาไปเจอหมดเราพาไปกินข้าวเราพาไปเจอคนที่เรารู้จักหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าใครที่มาด่าว่าเรามโนเราก็ปล่อยเขาไปเพราะเขาไม่รู้จักเราแต่
แบบนี้ก็พาไปเจอพี่หนิงแล้วสิ
ไม
อื่
อย่าไป
ม
ถามเขาสิ <laughs> อย่าไปยุ่งกับเขาสิอย่าไปยุ่งคือมันไม่เกี่ยวหรอกมันไม่ใช่แค่พี่หนิงหรอกครับทุกคนที่เราสนิทที่เราสนิทสนิทจริงๆคือตูมอ่ะมีเพื่อนคนรู้จักเยอะตูมตีสนิทเยอะแต่สนิทจริงๆอ่ะยังมันก็มีในชีวิตมีใครอ่ะกิฟต้นหอมเฟิร์นแอร์พี่หนิงอ่ะอย่างเงี้ยเซตแก๊งพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้คือสนิทจริงแต่นอกนั้นแบบไม่ได้เท่าไหร่นะเขาอาจจะไม่รู้แต่คนที่เขาสนิทกับเราจริงๆเขาจะรู้ว่าเรามีหรือไม่มีคบกับใครไม่คบกับใครอะไรประมาณนี้ครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ชอบว่าเราบ้าง
ก็จริงๆว่าได้มันเรามาตูมมาทำงานในวงการบันเทิงอ่ะมาตูมรู้อยู่แล้วว่าทุกวงการบันเทิงอะเนาะพี่ปามี่เขาก็บอกไว้อยู่แล้วมันมันเป็นอะไรที่แบบบันเทิงสำหรับตูมการที่ตูมโดนคนด่าบางทีตูมไปอ่านแรกๆเรานอยแต่หลังๆเราก็หัวเราะกับมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เรารู้อยู่แล้วว่าตัวเรา มาจากไหนเรามีที่มาที่ไปเป็นยังไงเราไม่ได้ลืมกำพืชหรือเราเราเราเป็นกระเทยอะเนาะมันต้องมีที่มาที่ไปมีผู้หลักผู้ใหญ่เรามาอยู่ตรงนี้ได้มันไม่ใช่แค่ความสามารถเราอย่างเดียวมันได้แรงสนับสนุนมาจากคนที่อยู่ข้างหลังเราคนที่ support เราเพราะฉะนั้นเนี่ยตูมมองว่าคนที่เขาด่าเราอะเขาอาจจะไม่ได้รู้จักเราทุกๆด้าน และตูมก็ไม่สามารถเอาทุกๆด้านของตูมมานำเสนอเขาได้เพราะฉะนั้น ก็ด่าได้ครับถ้ามันบันเทิงสำหรับคุณก็ด่าให้มันบันเทิงแต่ก็ขอให้มันมี limit อย่าไปดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวเลยเท่านั้นพอครับ